เดี๋ยวเรามาดูแหลกก่อน อันนี้เป็นผมสั่งแหลกท้ายของ Huk Rider นะครับ Huk Huk Rider นะฮะ นี่กล่องสวยงามนะครับผม มีโลโก้ด้วย อ่ะ ไปนู่นก่อน นี่นะครับ ก็คือแหลกท้ายตรงรุ่นของ X เอ่อ เอ ดี วี นะครับ สามห้าศูนย์ แล้วก็จะมีนี่ฮะ มีสติกเกอร์ แล้วก็ชุดน็อตมาให้ด้วย ซึ่งพี่เขาแพ็คมาดีมากฮะ ดีเกินไปสำหรับ <laughs> สำหรับผมขี้เกียจ ขี้เกียจแกะ นี่พระเอกของเรานะฮะ นี่ เป็นเหล็กนะครับ ถามว่าแข็งแรงไหมแข็งแรงครับ แต่ถามว่ามีน้ำหนักไหมก็ค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับ นี่นะครับ คือแหลกท้ายของ เอ ดี วี สามห้าศูนย์ นะครับ ถือว่าหนัก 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 เบอร์สิบสองโอเค โอเค บอกว่าคลายให้แค่พอให้ตัวได้นะครับ โอเค โอเค ได้แล้ว นับตัวที่สองครับ แล้วก็ อืม เข้าแล้ว เสร็จปุ๊บ ก็ประกอบตัวนี้กลับเข้าไปนะครับ โอเค ถึงมือครับ แล้วก็มาขันตัวนี้ให้แน่นครับ ทั้งสี่มุมนะครับ อืมเนี่ยเริ่มขันแน่นนะครับ ตึงมือครับผม แข็งแรง ฮือฮือ โยกรถได้ทั้งคัน วันนั้นที่ผมดูมาเนี่ย เขาบอกว่าให้เอา ไว้ประมาณนี้ ไหลไหล เดี๋ยวนะครับ อันนี้คือหัวน็อต ตัวนี้ ผมใช้น็อตสั้นนะ อือฮึตัวนี้ เขาว่ามันจะอยู่ประมาณนี้ อ่า ผมจะเอาตัวนี้ใส่ข้างล่างครับ แต่ยังไม่แน่ใจว่า ทางไหน น่าจะทางนี้ ทางนี้เหรอ หรือว่าอีกรูนึงวะ รูนี้หรือเปล่า เออ รูนี้ อืม น่าจะต้องใช้น็อตยาวนะ หรือเขาล็อกกับตัวนี้ เออ ถ้าตัวนี้ได้ อึ๊บ วิธีใส่นะครับ ก็ ด้านล่างนะครับ มันจะมีตัวแง่ง เห็นไหมฮะ มีแง่งนี้เห็นไหมฮะ แล้วก็ใส่ให้มันตรง รู อืม จบไป ฝนก็จะตก โอเค เป็นอันจบ เสร็จแล้วนะฮะ กล่องเรา เฮ้ย ติดตั้งกล่องเสร็จแล้ว แข็งแรงทั้งแหลกทั้งกล่องครับ แข็งแรงดี โอเค ต่อไป ต่อไปด้านหน้าครับผม ชุดหน้าผมจะมีใส่ บาร์ ที่จับโทรศัพท์ ยกแฮนด์ นะฮะ ยกกระจก นี่ ยกเยื้อง ของ motowolf นี่ครับ นี่ ยกเยื้อง ก็ต้องถอดแฮนด์ก่อน นะครับผมอยู่คนเดียว ไม่มีคนช่วยจับ จริงๆอยู่กับเมียแหละแต่ว่า ให้เมียพักผ่อนนะไม่ทำงาน โอเค ต่อมาก็มาใส่ตัวยกเยื้องนะครับ อืม อืม มาช่วยหน่อย ก็เมื่อกี้ฝนมันตกลงมานะครับก็เลยต้อง หยุดไปแป๊บหนึ่งนะครับแต่ก็ใส่แฮนด์บาร์เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ insert ให้ดูอีกทีหนึ่ง แน่นหนาเลยฮะ ไม่มีกระดิกตอนนี้ผมถอดกระจก ออกนะครับเพื่อที่จะใส่ นี่ฮะ แฮนด์บาร์ นะครับของ motortec ก็จะ ต้องขึงเขาหน่อยนะครับ ว่ามันค่อนข้างแน่น ผมอยากให้มันอยู่ท่านี้เนาะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นอันนี้ครับผมที่แขวนแกง เพราะว่ารถผมเป็นรถซื้อแกงนะ ของ motortec เหมือนกันนะ นิดนึงครับนี่ ที่ติดกล้องนะครับ โอเค ไฟเลี้ยวครับ สมบูรณ์ สวยเลย ดูขึ้นมาอีกนิดนึง ครับ แล้วต่อไปจะเป็นไฟหน้า ไฟหน้าเนี่ยเราจะใช้วิธี เขาเรียกว่ารีดน้ำนะครับ ก็จะเป็นน้ำเปล่าผสมสไลด์นะครับ ต้องลองทาบดูก่อนว่าผมไม่เคยแปะและนี่นะครับก็คือกล่อง ห้าสิบเจ็ด ลิตร นะครับ ที่ผมติดตั้งเสร็จแล้ว แล้วก็มีสติกเกอร์ของ Huk Rider ด้วย แล้วก็นี่ครับผม เป็นแหลกหลังนะครับของ Huk Rider นะครับ แล้วก็นี่นะฮะ ที่จับมือถือของ motortec นะครับผม นี่แบบล็อกเร็ว อันนี้ก็จะเป็นที่จับกล้องนะครับผม แล้วก็ที่เกี่ยวถุง เกี่ยวของ อันนี้แน่นหนา อันนี้ผมติดตั้งแบบไม่ใช้ขาเสริมนะครับ ก็จะต้องถอดน็อตตัวในออกไปหนึ่งตัว เหลือแค่ตัวนี้นะครับ แต่ก็คือมันไม่สูงเทอะทะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราใส่ขากระจกอะ มันก็จะสูงขึ้นประมาณนี้ใช่ไหมฮะ นี่ ทีเนี้ยมันก็จะบังเรือนใหม่นะครับ ผมก็เลยไม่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 ใส่ตัวเสริมกระจกนะครับ ก็แข็งแรงเหมือนเดิม แล้วก็ส่วนตัวที่วางแก้วเนี่ยผมยึดติดกับแฮนด์บาร์เลยนะครับ ก็เอาไว้ใส่ขวดน้ำใส่แก้วกาแฟเซเว่น ของผมว่าผมชอบกินกาแฟนะครับ อ่าแล้วต่อมานะครับผมก็จะเป็นนี่ฮะฟิล์มกันรอยไฟเลี้ยวนะครับ สีชา แล้วก็ฟิล์มกันรอยกันรอยไฟหน้านะครับ สีชา นี่ฮะที่ผมติดตั้งเข้าไป ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีของแต่งอะไรมาอัปเดต หรือว่าผมไปเที่ยวไหนเนี่ย เดี๋ยวเราคอยติดตามกันนะครับผม ขอบคุณมากครับ